ยินดีต้อนรับสู่ Channel GolfSkyNet ผมมณฑลไลสัง วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างสกรูด้วยโปรแกรม Solidworks มาเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ให้เลือก Side Plane นะครับ คลิก Sketch จากนั้นก็ทำการสร้างเส้นนะครับทำการสเก็ตในรูปแบบคร่าวๆลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ให้ขนาด ยี่สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็สองนะครับ ตัวนี้ผิดนะครับ ตัวนี้ สอง มิลลิเมตร นะครับ แล้วก็ลากเส้นแนวตั้ง ตัวนี้ให้มีขนาดที่ จุดสองห้า นะครับ จากนั้นคลิกที่คำสั่ง Three Point Arc นะครับ ทำการสร้างส่วนโค้งมานะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างเส้นโค้งนะครับ กับเส้นตรงให้เป็นแทนเจนต์กัน ก็คลิกไปที่ Add Relation นะครับ คลิกไปที่เส้นตรงนะครับ ในนี้จะมีการเลือก Arc กับ Line นะครับ คลิก Tangent กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้เรายังไม่ได้กำหนดความสูงนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ Smart Dimension คลิกเลือกสองเส้นนี้นะครับ แล้วก็กำหนดให้มีขนาด สี่จุดห้า นะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปก็ใช้คำสั่ง Feature นะครับ แล้วก็ Revolve ตรงแกนนะครับ ให้เลือกเส้นนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้ ลักษณะแบบนี้ละ นะครับ ต่อมาก็ให้สร้างร่องสำหรับเอาไขควงใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ ก็ให้คลิกไปที่ Front Plane นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Sketch เปลี่ยนมุมมอง จากนั้นใช้คำสั่ง Rectangle นะครับ ให้เลือกไปที่ Center Rectangle นะครับ แล้วก็คลิกไปที่จุด Origin Point ลาก สี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ ลักษณะแบบนี้ จากนั้นกำหนด ขนาดนะครับ Smart Dimension ให้ตรงนี้ ถึงระยะด้านนี้นะครับ มีขนาด ห้า ด้านหนึ่งก็มีขนาด ห้า เหมือนกัน นะครับ ส่วนตรงนี้ เราให้มี ขนาด หนึ่งเซนติเมตรนะครับ จากนั้น กด Control ค้างไว้ คลิกไปที่เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ นะครับ สร้าง relation ให้เป็น มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ไอคอนตัวนี้นะครับ นั้นกดโอเคออกมา เราก็จะได้ละ ต่อมานะครับ เราทำการทิมส่วนที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้ ตรงนี้ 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 นะครับ แล้วก็ เส้นส่วนที่เกินออกไป จากนั้น ทำ fillet นะครับ ตรงขอบ corner ตัวนี้ให้มีขนาด R อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ทั้งสี่ด้านนะครับ ด้านที่สาม ด้านที่สี่ จากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ ต่อมานะครับ เราก็ทำการ extrude cut นะครับ ก็คลิกไปที่ feature คลิกไปที่ extrude cut นะครับ แบบนี้เราจะ extrude ลงไป จับลากเอาเลยก็ได้นะครับ โอเค ผมจะให้เลยจากหัวตรงนี้มานิดนึง นั้นผมก็เอาเป็น สองจุดห้า นะครับ โอเค เราจะได้ร่องลักษณะแบบนี้ละ ต่อมานะครับ เราจะทำการ chamfer ตรง ปลายตัวนี้นะครับ ก็ให้เลือกไปที่ chamfer นะครับ กำหนด chamfer ให้มีระยะ สอง มิล สี่สิบห้า องศา นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อมาเราจะสร้างเกลียวแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมใส่ลาย Material ไปก่อนนะครับ ก็คลิกไปที่ Appearance นะครับ เลือก Metal เลือก Steel แล้วก็เลือกเป็น Stainless นะครับ โอเค เราจะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับ เราจะสร้างเกลียวนะครับ ก็ให้คลิกไปที่เพนนี้ แล้วก็เลือก Sketch นะครับ ไปที่เส้นขอบตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Convert Entity จากนั้นก็ให้ใช้คำสั่ง Feature แล้วก็ Helix and Spline นะครับ ตรงส่วนบริเวณนี้เนี่ยให้เลือกเป็น Pitch and Revolution นะครับกำหนดระยะ pitch ก็คือระยะเกลียว หนึ่งจุดเจ็ดห้า กำหนดให้มันหมุนรอบไปที่ แปด รอบนะครับ องศาไม่กำหนดนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะตรงๆแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เกลียวลักษณะแบบนี้ละนะครับ มองทางด้าน มองวิวทางด้าน right view นะครับ เส้นปลายเนี่ยจะต้องอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยู่บริเวณนี้ให้กำหนดองศาตรง start angle นะครับ เพราะว่าถ้าให้อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะง่ายต่อการสร้างรูปเกลียวนะครับ กดโอเคออกมา จากนั้นให้คลิกไปที่ตัว Right Plane แล้วก็คลิกไปที่ Sketch ต่อมาเราก็สเก็ตรูปฟันเกลียวนะครับ ก็คลิกไปที่คำสั่ง Line เลือกไปที่จุดปลายตรงนี้นะครับ จุดปลายของ Helix ตัวนี้ แล้วก็สร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ คลิกไปที่เส้นตัวนี้นะครับกำหนดให้เป็น horizontal นะครับ จากนั้นเราก็ให้ขนาดนะครับ ขนาดของเกลียวตัวนี้เนี่ยให้มีความสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ฐานให้มีความกว้างอยู่ที่ จุดสี่ โอเค จากนั้นคลิกไปที่จุดสูงสุดของเกลียวนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งจุดกึ่งกลางของฐาน กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Make Vertical นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเป็น fully defined เรียบร้อยละตรงด้านล่างนะครับ ต่อมาเราทำการ sweep ก็คือหมุนตามรอบเกลียวตัวนี้นะครับคำสั่งที่ใช้ก็คือ feature sweep นะครับ profile ก็ให้เลือกไปที่ฟันเกลียวนะครับ ส่วน path ตัวนี้ก็ให้เลือกไปที่ helix ก็จะเลื้อยลักษณะแบบนี้นะครับ กดโอเคออกมา จากนั้นนะครับ เราก็ต้องสร้างวงกลมตรงบริเวณนี้ก่อน แล้วก็หมุน helix ไปในส่วนเกลียวที่เหลือนะครับ วิธีทำเนี่ย เราจะต้องสร้าง plane ขึ้นมาให้ชนอยู่ที่ plane นี้นะครับ ก็ให้เลือกไปที่ผิวตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก reference เลือก plane กำหนดให้ plane มีขนาด สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ เปลี่ยนวิวทางด้าน top นะครับ ตรงนี้จริงๆเราต้องให้อยู่ตรงนี้ เพราะนั้นต้องขยับออกมา โอเค อยู่ที่ระยะ สิบสี่ นะครับ จากนั้นกดโอเคออกมาปึ๊บเราก็จะได้ตรงเกลียวตรงนี้พอดีละ ต่อมานะครับ เราก็สร้างวงกลมบน plane ที่หนึ่ง ก็ให้คลิกขวาที่ plane ที่หนึ่ง คลิกไปที่สเก็ตนะครับ จากนั้นให้เลือกเส้น curve ตรงนี้นะครับ แล้วก็ convert entity ก็จะเห็นว่าเส้น curve เนี่ยจะมาอยู่ตรง plane นี้ละนะครับ จากนั้นกดโอเคออกมา ออกจากการสร้างสเก็ต ต่อมาให้เลือกตรงผิวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่สเก็ต จากนั้นใช้คำสั่ง convert เพื่อแปลงเส้นสามเหลี่ยมตัวนี้ให้เป็นเส้นที่อยู่ใน plane นี้ จากนั้นกดออกจากการสร้างสเก็ตนะครับ เราจะได้สเก็ตสองสเก็ตแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ใช้คำสั่ง sweep ครับ เพื่อสร้างเกลียวที่เหลือ คลิกไปที่ sweep นะครับ แล้วก็เลือกไปที่สามเหลี่ยมที่เราเพิ่งสร้าง ส่วนโปรไฟล์เราก็เลือกตรงนี้นะครับอ๋อผมลืมสร้าง helix นะครับ กลับไปสร้าง helix ก่อนนะครับ คลิกไปที่สเก็ตห้านะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง helix นะครับ เราจะได้ helix ลักษณะแบบนี้ละ การสร้าง helix อันนี้เนี่ย เราต้องการให้มันเป็นลักษณะของ taper นะครับ เราจะต้องใส่ taper องศาให้มันโดยคลิกไปที่ taper helix นะครับ กำหนดให้มีระยะที่มีองศาอยู่ที่ สิบ องศานะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะเรียวเล็กลงไปนะครับ ส่วนระยะ pitch เนี่ย โอเค ก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ก็ใส่ไปที่ สอง รอบนะครับ ลองดูทางด้าน top ก่อน เป็นยังไง สอง รอบ โอเค ก็เอาไปตามนี้นะครับที่ สอง รอบ ก็มองทางด้านขวา จะเห็นว่าเกลียวเนี่ยมันก็จะมีลดลดลดลงไปตามที่เรากำหนดองศา taper ตรงนี้ไว้นะครับ ที่ สิบ องศา โอเค แบบนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคโอเค เราก็จะได้สร้างเส้น spline ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ Sweep นะครับ แล้วก็ตรงโปรไฟล์เนี่ยให้เลือกไปที่ Sketch หก นะครับ ส่วนไอ้ตรง path เนี่ยก็ให้เลือกเป็น Helix เห็นว่าเกลียวก็จะเลื้อยลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้กดโอเคมาปึ๊บเห็นว่าเกลียวมีขนาดที่ประสานกัน ตัวนี้เส้นจะเป็นหยัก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 นะครับ เพราะนั้นวิธีแก้ก็คือเข้าไปที่ Option นะครับ แล้วก็เลือกที่ Document แล้วก็เลือกไปที่ Image Quality ปรับไปให้อยู่ในโซนสีแดงนะครับ กดโอเคออกมา โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ลักษณะนี้ละนะครับ เดี๋ยวที่เลื่อย จากนั้นนะครับ plane เนี่ยเราไม่ใช้แล้วก็คลิกขวาแล้วก็คลิกไปที่ดวงตานะครับ ตรง Helix นี่ก็เหมือนกัน คลิกขวาแล้วก็ไปที่ดวงตา โอเคครับ ต่อไปเราจะสร้างบ่าตัดตรงนี้นะครับ วิธีการสร้างบ่าตัดตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกไปที่ Right Plane นะครับ แล้วก็เลือก Sketch นะครับ เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ใช้คำสั่ง Line นะครับ คลิกไปที่จุดปลายนะครับ ลากขึ้นไปตรงๆ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง Line นะครับ คลิกอยู่บนเส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากไปให้มันตัดกัน ลักษณะแบบนี้ครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง Line ลากมา นี่นะครับ เราก็จะได้ละ แล้วก็ทิมเส้นที่ไม่ได้ใช้นะครับ ให้ขนาดตรงนี้ ขนาด ห้า จุด ขนาด ห้า มิลนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ ก็เลือกไปที่ extrude cut นะครับ เราต้องการตัดมาทางด้านนี้ เพราะนั้นก็ให้เปลี่ยน direction เป็น reverse นะครับ แล้วก็ให้เป็น through all นะครับ เราก็จะตัดได้ลักษณะแบบนี้ละนะครับ เราต้องการให้ตัดองศาเอียงนะครับ ก็คือเอียงลักษณะแบบนี้ที่ สิบ องศานะครับ แต่ว่าให้เป็น draft out นะครับ เลือกเป็น draft out คือตัดจากด้านนอกออกไป กดโอเคออกมา เราก็จะได้ร่องลักษณะแบบนี้ละครับ เพราะนั้นเราก็จะใช้คำสั่งตัว circular pattern นะครับ เลือกแกน ตอนนี้ก็ให้คลิกไปที่ตัวรูปดวงตานะครับ แล้วก็เลือกเป็น view temporary นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นนะครับ ตรง direction ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่เส้นปุ๊บนะครับ แล้วก็ตัว feature ก็ให้เลือกไปที่ตัวนี้นะครับ อย่างนี้ก็จะมาอยู่ที่นี่ เพราะนั้นองศาก็เลือก หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็เป็น สอง แล้วก็เป็น equal spacing นะครับ จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ เราก็จะได้สกรูเรียบร้อย ตรงนี้ก็ปิดแกนช่วยออกไปนะครับ ต่อมาก็ทำการ fillet นะครับ fillet ตรงนี้ก็ให้เป็น อาร์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ลักษณะแบบนี้ ตอนนี้เราก็จะได้หัวสกรูที่เป็นเกลียวเลื้อยแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง GolfSkyNet เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ